สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี
อืม
น้องเนยมาแต่โรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่
เมื่อยเด้ว่าซั่น <laughs> ได้ขนมมาฝากอีกได้ไม่เฒ่ามากปุจักป้าโทรซื้อขนมมาฝากไม่เฒ่าอีกบาทนึง
อืมได้สองอันถ้าหูได้จะ
อืม
จะพันถ้าหูได้
ป้าดโท
หาพัน
นั่นถือกันนะเนยห้ามือนี่
คนเข้าใหม่ๆได้
<laughs> อ่าถุงยางเก็บไว้โอ้
นี่ตัวเฮียนหนึ่ง
โตเฮียนมื้อนี้คิดอยู่ว่าน้องเนยอั่น ไปเลยหรือสิมาเลยเนาะอ่าตัวหนังสือคืองามแท้บัดนี้
กับตัวนี้นี่ตัวนี้เขียนนี่ฮะชื่อว่าสิมาเขียนตัวนี้เนาะสิมาเขียนตัวนี้นี่
อ
เขียนคู่ที่แต่งเลิกมาเลยโอ้ย
ื ม ตัวหนังสืองามๆดาว บัดนี้ ดีนะพอเบิ่งอยู่เด้
ยังปล่อยเธอนั่นไงปะนี่กะ
น่ะ จักอ่านว่าแนวใดดอกพอเข็มอ่านให้ป้าลุงฟังมึงดู
ทำงัวเฮาเลยค่ะ
นี่ <laughs> นี่นี่นี่ยังก็แมวบ่เนย
ปล่อยอยู่บ้าสูยันไป
ไม่ นี่มาตา มาตาตาลัด
ฮะ
มาตาตาลัด
มาแต่ตลาด มันคือเป็นอันนี้มันกินทานได้นี่ มาและบ่ตัวล่อบ่เนยหรือตัวปอนี่
อ้าว
ไปเอาไปผูปะ
นี่ตัวตัวมวยอ่ะ
ไปวันผูเป็นแจ้งแจ้งผูปะ
โอ้
ไป นึกว่าไปเลยแหละเนาะไอ้จังก็เว้ากันอยู่อีเนยมันสิไปเลยบ่ วะไป ไปอยู่เลยบ่
ถ้าจะคิดว่ามาไปได้อีก
วะ โอ้ย เออได้ขนมมาฝากแม่เฒ่าผูมันผุน ปาดโธ่
แต่มันดีพี่น้องมันเชื่อม
<laughs> มันเชื่อม
สวัสดีป่าลุง
อ้าว กินมึงดู เจเนยนี่ซื้อมาให้แม่เฒ่า <laughs>
พี่แกกินตัวผีก่อน
เอากินเทละอันบ่
ตัว
จีเนยเนี่ยบ่ไปเมา
เอา
กินเลยห้องพังวันเลยเว้ย
อ่ากินแล้ว
ฮ่า อันนี้กินตัวนี้ก่อนจะกินตัวพี่
หายไปเลย
เอาขายเบิดแล้วขายแล้วก็กินรถ
กินตัวนี้ก่อนก็ได้
โอ้พอเข็มก็จะเข้าห่วมบาทนี่
ไปล้างมือก็เว้ย
กินนำกันก็ได้ สบายดีพี่น้อง
เนี่ย ไปกินขนมพอน้องเนย
แซ่บอยู่บ่ ขนมยังอันนี้นะ
ขนมยังลูก
ยัง มันต้น
ขนมยัง ขนมมันต้น
เขาเชื่อมันต้น
เอาของเขาน่ะเออคือว่าแล้วย่ามนี่แหละเนาะแม่ ถ้าแม่นแบ่บ่กินของเฮาน่ะโอ้ย
ของเขา
ปานนี้เป็นต้นงามแล้ว
เขาเห็นแบบค่าเครื่องบดปั่นแล้วเขาก็ขันแล้วหนักมัน
หัวมันได้ขลุอยู่นะฮะ
ตอนตอนเฮาไปเฮ็ดน่ะมันเฮามีโคกตำซื่อๆแล้วมันบ่ละเอียด
อันนี้เขาขันเอาหนักมันโดยเฉพาะ
อื
อันนี้ได้
ม
บดมันหมุนแล้วก็หมุนเอาหนักมันมันจะเป็นวุฒนั่น
เออ <laughs> มึงบอกไปเลยพ่อไม่เฒ่าว่ะ
มันไกลเลย
เฮ้ยมันจะมาอยู่บ่บ่มันไปเลยเลยพวกแก
เออ
นั่นแหละจากเมื่อเขาเจอย่าง
อย่าง
ย่างมานี่แหละเถอะวะ
อย่าง ไงอยากมากับหมู
ที่สว่างได้ ขี่รถไปหน่อยบ่ขี่รถมาลงหันบ่
อลีมาส่งวะ
เออรีมาส่งบ่ ย่างมาเองนี่ ย่างมากับไผไปนี่
ก็ อาหาร
บอ
อาหาร
มาจากที่สว่างมาลงเฮียนหาไพ่มาส่ง
เช้านี่มาจากที่สว่างนะ
เอ๊ะ
เออรีมาส่ง
นั่นแหละจังว่าขี่รถน้ำมันลีดยังว่า
อืมก้อนทางกองเข้ามา
หาหนึ่งอย่างออกมาหน้าพี่หาน่ะ เออมันมีหมู่อย่างออกมา
หารได้ลูกไผบัด
มุกจ๊ะ
ร้านนั่นคนย่อเลยเด้
เออเข้ากับย่าง
ขมขม ที่ขมขมมันขมยังหนอ
คมบ่
อืม
มันเชื่อมพี่น้องเป็นมันต้นนะเอามาเชื่อมหั้นนะ
ถ้าไปพดมันหมุนปัดน้ำมันสิ
แม่น
ถ้าเคยทำตามหมุนเนาะ
บุปผานาเขาจับ
ให้แม่เฒ่าอ่านมึงดูหนังสืออะใครแน่อยู่ได้เขียนตัวงามอยู่หากอ่านบ่เป็น <laughs> เดี๋ยวนี้นะแม่นะ แน่ตัวเริ่มเป็นโตเป็นขาอยู่ปอปูปอปลากับมอแมวมอม้าก็ได้ ใครแน่อยู่
ของเฮียนมันก็ได้
เออหากับเขาก็ได้ซ้ำนี่
มันจะเป็นทำนี้แล้ว อืม
ก็จะถือว่าดี
เขาเขาผู้ชมชั้นปียังบ่เป็นตัวกอบ่จ้ะ บ่
เฮาจากดี หาปี
ห้าปีแล้วหาไปเขาโรงเรียนปีนี้
หนูจักปีจักจักปี
จักแม่ก็บ่จักครับบ่จัก
บ่ได้บ่ได้เขียนบ่ได้จดไว้วันเดือนปีเกิดมันบ่มีอิหยังเลย
เกิดก็เกิดมาแล้วไม่ชอบ
มันก็เลยบ่ฮู้ว่า
เก้าปีแหละนี่
ถ้าปีเดียวแขวจะเหีย
เจ็ดปีบ่จ๊ะ เนาะ
เจ็ดปีแล้วแขวจังร้อนนะ
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีได้แขวร้อน
น่าชาน่ะแปดปีเลยแม่นเปล่า
อืมปแปดปีกับปหนึ่ง
อืม
คอยยังแปดปีปหนึ่ง
แต่ปีปนึงอ่ะ
เออแปด
นี่
เขา
ปีปหนึ่ง
แม่แม่นั่ง
จนเมื่อยปหนึ่ง
เนี่ยมันตกแล้วเจ้าเห็นไหม
ปหนึ่ง ปหนึ่งที่เมื่อยเขา
หมอแม่นหมอบอกว่าน้ำหนักแม่น้ำเกินแหละ
ง่ายขึ้นเลย
งดกินไขมัน
นี่นี่นี่
อืม
งดกินหวาน
เขียนผือสีได้
เขียนเพื่อสิได้
กินมันลงไปมันก็ไปโอบลูกเฉยๆ
ยาก
อืมมันก็ไปขายไปยัง
อืม ว่าน้องเนยไปโรงเรียนอยู่บ่ขี่รถผ่านตอนนั้นว่าสิ
บ่เห็น
ถาหับมาแบบว่ายังบ่ทันเลิกก็เลยบ่ได้ถาพ้นกระตกแน่ก็เลยมาก่อนนาง เนี่ยไปหาหมอ
เป็นภูเก็ต
บ่ฮู้พ้นตกบ่อยู่โรงเรียนพ้นบ่ตกติ
ตก
อืม
ตกอยู่มันหักตกบ่แห้งอยู่โรงเรียนน่ะ
ห้องลูกก็แข่งลูก
ทั้งบ้านนะแห้งเติบได้ไหมมาเบิ่งทางหน้าเป็นยังแห้งอยู่
แห้งกว่านี้เพราะ
อื้อ
หันจะเกี่ยวจะนำหง
หันใหญ่นะแค่ต้องแตะนะ
อืม มันหงดินซีเมนต์แล้วเหรอ
แม่น
ปูนมันหงอยู่แล้ว
อ้าทางนั้นเขาเจ้ายังหมัดเขาอยู่เนี่ยผู้ เจ้าจ้างว่าจังนะแม่นอลีได้
หมดไปจากแล้ว
ยังบ่ทันได้แล้วก็มีพี่น้องเอ้ย
จะคนฮะ
สองบ่ ทางผู้เจ้าหน้าแล้วเลยบ่เด้
บ่กับเมียบ่โหเมียยังเกี่ยวอยู่ติกะกะ
จันจันที่ว่าให้รถเคยอาจจอด
อืมจะที่บ้างได้ฮะ
อื ม เขาเจ้ายังบ่ทันได้แล้วฝนตก
อุ้ย
ทางเหนือผู้จับเข้ามาบ่เลยบ่หากับมาทางใต้ผู้จัก
เดี๋ยวก็เฮาก็หยุดไปแข่งไปเฮาก็ได้ ใครอยู่น้องเนยย่างมาฝนบ่ตกห่ำ
ไอ้พวกต้องข้างจะห้างบุกเปียกดอกโจ้ยไอ้ที่เปียกท้องนี่แล้วบุกเปียก
อืมเมื่อคืนนอนกับไผเมื่อคืนนี่
นอนน้ำอุ่น
นอนนำอลีดอืม
เอลีนอนนะพาย
นอนกอดแมวเลยค่ะ
นาชาเด้ซะ
นิทานนอนน้ำใหญ่
เออเพิ่นนอนน้ำเอื้อย อืมอลีคือให้นอนนำว่าแต่เก่าอลีบ่ให้นอนนำได้
โอ้ยเป็นตัวบ่จักเนาะ
ยังก็ฮาลบผมอีกแล้วแล้วว่าแล้วว่าลบผมอีกกูมีแต่กูจึงให้นอนนำฮากะโลก
<laughs> เขาเขาจะมีขออ้างไงเขาจะให้นอนนำ
รับจ้าง
อ่า
รับจ้างนอน
รับจ้างโลก
คือบ่จ้างเงิน
อืม
ก็เขาว่าจ้างลูกผมดีกว่าเขาว่าเอากู
โอ้ยยัง
สิตาลูกเอาขึ้น
กีตาร์เอาคืนให้พ่อนะ
เงินบ่มันบ่
ลมหนาวพี่น้องเอ้ย
เงิน เงินบ่มีรวน
อากาศเย็นเย็นเหมือนนี่ จะพากันมาต้มเห็ดเฟอกินพี่น้องเอ้ยเฟอวัวกิน นี่พี่น้องเขาสิมาใส่น้ำซุปเบิ่งดูค่ะ ซื้อมา
ฟ้าลาว
พ้าไทย อุ้ยน้ำซุปมันคักเลยเนาะเข้มข้น
จะเบิดบ่
เฮาบ่ได้กินเบิดปานนั้น เขาเลยหมอบักใหญ่
พอ
เฮาเข้าตู้เย็นไว้เฮา เฮานี่แค่หมอนี่เด้เฮาต้มมัน ปกติเขาใส่เป็นหมอโลเด้เขาเห็ดขายนี่นี่นี่ เฮาก็เอาซ้ำนี่แหละ ไปเห็ดเพอเนื้อวัวกินพี่น้องเลย เนื้อนี่ต้องแซ่บแน่นอน เพอเนื้อวัวตอนนี้กำลังต้มกระดูกน้ำ ต้มกระดูก
ไข่มันแท้
น้ำจากงัว ต้มน้ำซุปพี่น้องเลยซุปกระดูกงัว รับรองว่าแซ่บได้สิมาหั่น เนื้อ
อ๋อมัน
หั่นเนื้อหั่นปลาหมึก ว้าเต่าแซ่บเลย ฮะหั่นมากเลย ปลาหมึกกับเนื้อจะ ฝนก็ยังตกลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย
<coughs> ตากเครื่องคนประตูโอ้ย
ตากเครื่องให้เขาซักเครื่องเอาฝนก็ตกหยิบลงมา อีโดก็นั่งเห่า นี่พี่น้องได้ปลาหมึก ปลาหมึกก็เหลือจาก หมูกระทะมื้อนั่นแหละ ก็เลยมาหั่นเบิ่งใส่กระซ้ำแล้วเนาะ กินแบบสะใจเลยเพิ่นว่าซื้อกินเขาบ่สะใจเอาลองมาเฮ็ดกินเองเบิ่งว่า
สุดสามบาทนี่
<laughs>
เบิดแหละ โอ้
แม้แต่ตัวเองกินหลายเนาะ
มันสิลายอีสังถ้วยตั้งเศร้าเศร้าเศร้าหา สุดสามบาทเดี๋ยวเขี่ยวลงมาทอดท้องครับเบิดแหละ
<laughs>
อ๋อ
บาดนี้มาจุ จะเต็มจะนะจะเต็ม ผักบุ้งเฮาก็บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยมีใบโหระพาอยู่
มีแต่ลำ
อืม ปลาโถกึดๆเลยนะ
ใจพออยากใส่เบิดหนวด
กินได้ปะเนี่ย
อยากกินกุดกุดกุดเข้าไปเลย
อืม
จะเลยกับไปทางใดอีกแล้วเนาะ
จะเลยก็ลงเที่ยงอีกเลยต้องใส่ไป
เล่น
ถ้ามาลงเที่ยงมาเฮ็ดหยังเนย เล่นเกมบ่ซะ
โทรศัพท์
เป็นโทรศัพท์ ลงไปเที่ยงแล้วกลับกลับมาแต่โรงเรียนแค่แต่นั่ง ย่างมากับหมู่ เนื้อเด้พี่น้องเนื้อก็ ห่วยคันส่ำนี้เฮ็ดขายก็ห่วย ประมาณห้าหกถ้วยพู้นแหละ
ตอนตั้งแต่พี่โล
โอ้ย สะใจอีหลีตอนก็ตอนใหญ่เกิน
บุมีเกินสำหรับข่อย ต้องเต็มคำกินยังมาตั้งแซ่บ
เนาะ
อืม
เฮ็ดหยังต้องให้พี่น้องอยากกินนำ
กินเต็มคำจะไปเจ็บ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 โอ้ย เคี่ยวก็เคี่ยวแบบเป็นตะหยากเราพี่น้องเลย อันไปเบิ่งเพิ่นกินกับแบบคำใหญ่ๆบวยบวยโอ้ขาขา
อืมเฮ้ยเขากินซอยจุเหรอป้าดโถเป็นตาแซ่บ ตับแบบบ่ต้องหั่นหั้นนะพี่น้องสภามือเฮานี่กัดเลยจิ้มน้ำจิ้มป้าดโถ กินแบบนั้นก็เกิน ได้เนื้อวัวมาพี่น้องเว้ยเนื้อวัวเขาก็ออกมาจากซองฟิต วัวก็เลาะกินแถวทงหน้าแล้วพวกแซวแซวอยู่ ปล่อยไป มาลองใส่เบิ่งอันนี้บ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อิหยังให้เขาพี่น้องมาลองต้มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันสำเร็จเด้ฟ้าไทยนี่
หักใจนะมักกันน้ำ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 ตก
อืมแต่ว่ามันบ่มีเนาะ ป้าซีมเบิ่งแซ่บแซ่บพี่น้องน้ำซุปมัน ผู้แม่ย่าก็อยู่ทงหน้าผู้ ไปพอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชม